ขณะเดียวกันค่ะ ชาวมอญไซย่าที่ทำมาหากินปักหลักอยู่ในพื้นที่ที่ตามแนวชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ต่างก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ติดตามรายงานจากคุณอรรถพลดวงจินดาค่ะ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แผ่นดินไทยใต้ร่มพระบารมี แผ่ร่มเงาให้ชาวมอญไซย่าเข้ามาตั้งถิ่นฐาน ทำกินบนผืนแผ่นดินไทย ที่บ้านเขามัน ตำบลชัยเกษม อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กว่า สามสิบ ครอบครัว
เห็นได้ว่าตอนนี้มาอยู่ที่บ้านของชาวมอญชัยไซย่านะที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเห็นได้ว่าบนประตูบ้านน่ะจะมีพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ ซึ่งเขาบอกว่าการเข้าออกบ้านจะต้องเคารพ
เคารพค่ะ
เคารพทั้งเข้าและออกนะเพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ให้แผ่นดินได้อาศัย
เป็นเวลากว่า สิบเจ็ด ปีที่ชาวมอญกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ได้หนีร้อนมาพึ่งเย็น อพยพมาจากฝั่งเมียนมาตรงข้ามอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี หอบหิ้วกันมาจนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชาวบ้านที่นี่ได้สิทธิถือบัตรประจำตัวบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน จากพระเมตตาของพระองค์ท่าน ทำให้มีงาน มีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่สุขกายสบายใจ
มีมีบัตรสิบปีค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้ยังถูกจำหน่ายอยู่ค่ะก็ยังอาศัยได้ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่มั่งก็ได้บารมีท่านในหลวงเขาก็ยังอยู่ได้อยู่ค่ะดีใจแล้วก็ภูมิใจได้ยืนตรงนี้แต่ว่าเสียใจตรงที่ท่านเขาเสียไปไวมากค่ะได้ทำงานอยู่ตรงนี้ก็นึกถึงตรงตรงนี้ก็จะอยากตอบแทน เท่าที่ตอบแทนได้อะค่ะ
ปัจจุบันบัตรประจำตัวบุคคลหมดอายุแล้ว แต่ชาวมอญไซย่ายังคงปักหลักอยู่ฝั่งไทย ขอทำคุณประโยชน์ทดแทนคุณแผ่นดินนี้ แม้สิ้นพระมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย
อายุสิบห้าค่ะ
อืมเป็นคน
เป็นคนชาวมอญค่ะ
เป็นชาว แต่ว่ามา
เรียนที่ไทยค่ะ
มาเกิดที่
ไทยด้วยค่ะ อยู่ที่ไทยก็สุขสบายกว่าค่ะ เพราะว่าอยู่ที่โน่นก็ใช่ค่ะ
ภูมิใจ
อืมว่าภูมิใจนะได้เกิดเป็นคนได้เกิดเป็นสัญชาติไทย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ได้เรียนหนังสือที่นี่อะค่ะ ก็
เป็นพลเมืองดี
ก็จะเป็นพลเมืองที่ดีอะค่ะ
ชาวมอญไซย่าหลั่งน้ำตาไม่ต่างจากคนไทย อาลัยพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย จากไปตราบนิรันดร์ แต่ภาพแห่งความทรงจำนี้จะไม่มีวันเลือนหายไปจากใจ พิษณุวุฒิบาลถ่ายภาพ อรรถพลดวงจินดา รายงาน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ